เรามาติดตามเรื่องของประเด็นหลังการเปิดประเทศ หลังการปรับมาตรการตั้งแต่วันที่
ครับ
1 ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั่นแหละคุณรัชตะ
อาครับ
ก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้เริ่มนโยบายผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าประเทศ โดยในส่วนของผู้เดินทางทางอากาศเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม นะครับก็คือผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์
ครับ
หรือมีผลตรวจ RT-PCR ไม่เกิน 72 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะสามารถเข้าประเทศได้ตามขั้นตอนปกติ
ครับ
ครับ
ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับการส่วนผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนนะครับหรือว่าได้รับวัคซีนไม่ครบและไม่มีผลการตรวจ
ครับ
RT-PCR เนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัว 5 วันนะครับส่วนการเปิดพรมแดนทางบก
อืม
17 จังหวัดเนี่ยก็มีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นเช่นกัน นะครับ ส่วนในจังหวัดภูเก็ตเองนะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตครั้งล่าสุดเนี่ยได้มีมติเห็นชอบยกเลิกมาตรการคัดกรอง โทษครับยกเลิกมาตรการคัดกรองโควิด -19 สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตจากภายในประเทศไทยนะครับก็คือทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะฮะ ทีนี้ส่วน รายละเอียดของในพื้นที่เนี่ย
อืม
ที่ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยอาจจะต้องไปติดตามกับคุณ นวพันธ์ พราย
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วคุณนวพันธ์พันนราคุณนวพันธ์พรายพันธ์
พรายพันธ์ครับ
ผู้สื่อข่าวสวทภูเก็ตแม้ผมลืมตลอดเลยคุยกันหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณนวพันธ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอกวิน คุณรัชตะค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยฮะตั้
ต้อนรับวันที่1 พฤษภาคม
งแต่วันนี้เป็นต้นไปในคนที่จะเข้าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
เอาเป็นในประเทศก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าทางจังหวัดเองก็มีประกาศมาแล้วว่าในส่วนของภายในประเทศเนี่ยทั้ง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศเนี่ยประชาชนสามารถเดินทางเข้าได้โดยไม่มีการตรวจเอกสาร
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องทำความเข้าใจว่าจังหวัดภูเก็ตจะเข้มในเรื่องของการตรวจเอกสาร การตรวจหาเชื้อโควิด หรือการฉีดวัคซีนจะต้องอย่างน้อย2เข็มเพื่อที่จะมาแสดงหน้าด่านนะคะวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ประจำด่านอย่างทางบกก็คือมีเราเข้าได้ทางเดียวมันก็เลยจะคุมง่ายนิดนึงในส่วนของจังหวัดภูเก็ตก็ที่ด่านตรวจท่าฉัตรไชยยังคงมีเจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองยังคงให้ความอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนแต่ไม่ได้ตรวจเอกสารใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าในส่วนก่อนหน้านี้ที่มีการตรวจเอกสารก็อย่างที่กล่าวไปแต่ในการที่มีเจ้าหน้าที่ประจำด่านเนี่ยเพื่อความปลอดภัยความมั่นคงการเดินทางเข้าจังหวัดค่ะซึ่งบรรยากาศโดยทั่วไปก็ ถือได้ว่าปกติไม่ได้เพิ่มปริมาณมากกว่าก่อนหน้านี้มากนักเพราะว่า ทางในประเทศเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าในส่วนของคนไทยเองมีการตรวจมีการฉีดวัคซีนเนี่ย สามารถครอบคลุมไม่ 100% ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่มีปัญหาใดๆในส่วนของทางบก
ครับ
ส่วนทางเรือก็การเดินทางเข้าทางเรือเนี่ยก็ยังคงมีปริมาณน้อยกว่าทั้งทางบกทางอากาศ นอกจากนั้นในส่วนความเรียบร้อยของทางอากาศนะคะ วันนี้ในส่วนภายในประเทศก็ยังคงดำเนินการตามปกติยังมีเจ้าหน้าที่ในการให้อำนวยความสะดวกเช่นเดิมเหมือนกัน ส่วนต่างประเทศหรือว่าเดินทางเข้าไปจากต่างประเทศใช้มาตรการเดียวกับที่ศบคอย่างที่คุณเอกวินกล่าวไปช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ว่าการเดินทางเข้าของต่างชาติเนี่ยจะใช้ในกระบวนการไหนเพราะเรายกเลิก Test and Go ไป
ครับ
วันนี้ก็จะมียอดนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจากต่างชาตินะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าราย ถือได้ว่ายังคงเป็นปกติยังไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
สาม
แต่การอำนวยความสะดวกจากต่างประเทศก็ถือได้ว่ามันย่นระยะเวลาในการที่จะผ่านทางท่าอากาศ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณทางสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสะดวกเพิ่มมากขึ้น
ครับครับ
ทางสนามบินภูเก็ตเองก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุข หรือว่าด้านการตรวจเอกสารการเดินทาง ต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีความพร้อมเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ยอดนักท่องเที่ยว ถ้าเราพูดถึงตั้งแต่ 1 กรกฎาคมปี 64 ในการเปิดแซนด์บ็อกซ์มานะคะ คุณเอกวินคุณรัชตะคะ
ครับ
ถือได้ว่ามีจำนวน 303 วันแล้ว มียอดนักท่องเที่ยวที่เดินทาง
300 กว่าแล้วเนาะ
300 กว่าวันแล้วนะ
ครับ
มียอดท่องเที่ยวรวมสะสมนะคะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึง 29 เมษายนเนี่ยอยู่ที่ 499,811 คน
ครับ
นะคะ มีการก่อนหน้านี้ที่มีการตรวจคัดกรองบริเวณหน้าด่านก็คือหน้าสนามบินเนี่ย เราสามารถตรวจพบเชื้อที่ 9,768 คน
อืม
คิดเป็นเพียงแค่ 1.95%
ครับผม
เพราะฉะนั้นถือว่าได้น้อยมากในส่วนของมาตรการของทางจังหวัดจึงมีการล้อกับศบคชุดใหญ่ เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเปิดกว้างมากขึ้นได้ง่ายขึ้น แต่สถานการณ์ต่างๆ ที่เราประเมินการไว้แล้วเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเองท่านณรงค์ วุ่นซิ้วรวมไปถึงคณะกรรมการ โรคติดต่อประจำจังหวัดก็มีการคาดการณ์แต่ก็ยังมี การจัดกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆไว้ด้วย แล้วก็ถือว่ามีความพร้อมด้านสาธารณสุขเนี่ยยังคง 100% เหมือนเดิม
ครับครับ
เพราะว่าเรายังคงเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวยังคงตั้งการ์ดให้สูงแม้ว่าเราจะไม่ตรวจเอกสารในการเดินทางเข้าจังหวัด แต่มาตรการป้องกันตนเองภายในจังหวัดหรือว่าทุกพื้นที่เรายังคงเน้นย้ำอยู่เช่นเดิมค่ะ
อืมครับ